สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมและเป็นตัวแทนจากหกหมู่บ้านคุณธรรมได้แก่มิตราธรพรแดนสวงดวงสารี ปรีดาพัฒน์วัชรปันและสันตามารีค่ะ วันนี้เรามาอบรมในหัวข้อเรื่อง คุณธรรมนำความรู้สู่ชีวิตในวัยเรียน ก่อนอื่นขอแนะนำตัวแทนจากหกหมู่บ้าน คือ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารินทราสุเศรษฐกุล เป็นตัวแทนจากหมู่บ้านมิตราธรค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธาราเลิศสิริวิทย์เป็นตัวแทนของหมู่บ้านพรแดนสวงค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงภัทรม่วงสุเจริญทรัพย์เป็นตัวแทนจากหมู่บ้านพรแดนสวงเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากหมู่บ้านลวงสาลีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาริสาทองแย้มค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุวราสุเมธวานิชค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านปรีดาพัฒน์ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพรลุมพิกานนท์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงรุจาพรนวลสะอาดค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกหนูเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านวัชราปันค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกิตาทอดสนิทค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงไพวาทองสเสนาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมนิพาพึ่งพรพันธ์ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์ตั้งมหาธนากูลค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านสันตามารีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงวชิตาหวังสันติพรค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสริตาอาสวมหาสัปดาห์ค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์ถือไม้ให้เนาะหนูหนูมีหน้าที่ตอบหนูหนูชื่ออะไรลูก เอาป้ายชื่อออกมาสิ อ่าหนูหนูเอมโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ศรี
อ้าวอ่านให้พระอาจารย์ฟังสิลูกว่าหนูตอบว่าไง
เวลามันสามารถปรับเข็มเริ่มใหม่ได้ เอ้ยนาฬิกามันสามารถปรับเข็มเริ่มใหม่ได้ เวลามันไม่สามารถหวนกลับมาได้และเริ่มใหม่
ได้
เริ่มใหม่ไม่ได้
ตบมือให้ด้วย เอาหนังสือมาเล่มหนึ่งเล่มสุดท้ายเอามา โอ้โห สุดยอดเลยนี่โรงเรียนอื่นมีคิดได้แบบนี้ไหมคิดได้ไหมคิดได้ไหม อ๋อไม่มีรางวัลนะ พร้อมเริ่ม
ตั้งอกตั้งใจตั้งไว้ให้ดีตั้งแต่บัดนี้ขอจง ใจตั้งตัวตั้งต้นตั้งตนตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่อบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจส่งเสริมสอดไส้สวมใส่คุณธรรมโอ
พอเราอยู่กับความสบายมากๆ พอไปเจอความสบายน้อยๆ เราจะรู้สึกว่าลำบาก พอเราอยู่กับความลำบากมากๆ เราเราไปเจอความลำบากน้อยๆ เราจะรู้สึกว่าสบาย
โอ้โหตบมือด้วย โอ้ยนี่นี่อย่าว่าแต่นักเรียนอึ้งครูยังงงเลย ครูยังฟังไม่ทันเลยเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวรอเล่มสุดท้ายแป๊บนึงนะอ่าเอาทางนี้ว่าไง โอ้โหมีด้วยไม่น่าเชื่อ
พอเราอยู่กับความสบายมากๆ พอเราเจอความสบายน้อยๆ เราจะรู้สึกว่าลำบาก พอเราอยู่กับความลำบากลำบากมากๆ พอเราเจอความลำบากน้อยๆ เราจะรู้สึกว่าสบาย
โอ้โห เดี๋ยวโรงเรียนเดียวกันไหม โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร โอ้โห ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ อะไรอะไร อ่าอ่าหนังสือเล่มสุดท้ายมาดิ เออ ไม่อันนี้เป็นโควต้าของครูไงถ้าจะให้ครูมีมีอยู่สี่สิบเล่มแต่จะถึงถึง เล่มสุดท้ายอีกเอาเล่มสุดท้ายอีกเล่มมา เล่มสุดท้าย อ่าหมดแล้วอ่ะ เอาสาธุด้วยใครสาธุขอให้โชคดี อ่าอีกคนหนึ่ง
ต้องเซ็นขอบคุณครับด้วย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนารินทราสุเศรษฐกุล เป็นตัวแทนจากหมู่บ้านมิตราธรค่ะ วันนี้หนูจะมาฝาก คำสอนของหลวงปู่ชา เธอจงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอจะกลายเป็นความประพฤติของเธอ เธอจงระวังความประพฤติของเธอ เพราะความประพฤติของเธอจะกลายเป็นความเคยชินของเธอ เธอจงระวังความเคยชินของเธอ เพราะความเคยชินของเธอจะกลายเป็นอุปนิสัยของเธอ เธอจงระวังอุปนิสัยของเธอ เพราะว่าอุปนิสัยของเธอจะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเธอค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรโมสุเจริญทรัพย์ เป็นตัวแทนจากหมู่บ้านพรแดนสวง จากที่หนูได้มาอบรมคุณธรรมจริยธรรม ณ ที่แห่งนี้ หนูได้ประสบการณ์และความรู้อื่นๆอีกมากมาย วันนี้หนูจะนำความรู้ที่หนูได้มาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ หนูได้ความรู้เกี่ยวกับคุณค่าของชีวิต หนึ่ง หนูได้ความรู้ของคุณค่าของชีวิตว่า เรามีหน้าที่อย่างไร สอง เรารู้เป้าหมายของชีวิตว่าอนาคตเราอยากเป็นอะไร และสาม รู้จักการใช้ชีวิตในทางที่ดีหรือไม่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวราสุเมธวานิชเป็นตัวแทนจากบ้านรวงสาลี มาสรุปประโยชน์ที่ได้จากการมาค่ายครั้งนี้ค่ะ อย่างที่หนึ่งที่เราจะได้ก็คือได้ความรู้ในด้านทั้งคุณธรรม และพระพุทธศาสนา เช่น พระพุทธรูปปางต่างๆ ประจำวันเกิด หรือคำสอนข้อคิดต่างๆ ของหลวงพ่อชาและพระองค์อื่น ๆ ที่มีสำคัญที่มีความสำคัญค่ะ และสองก็คือเราจะได้เพื่อนใหม่จากโรงเรียนอื่น ๆ ซึ่งเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีไว้ ไว้ในอนาคตค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกิตาทอดสนิท หนูเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านวัชรปัน วันนี้หนูมีข้อคิดมาฝากค่ะ คือ คนดีอยู่ที่เรานี่แหละ ถ้าเราไม่ดีแล้วเราจะไปอยู่กับใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชันตาอัศวกนิดา เป็นตัวแทนของโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลม อยู่หมู่บ้านสันตมารีค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องจุดประสงค์ของการเดินจงกรม หนึ่ง อาพาธน้อย สอง ย่อยอาหาร สาม นำเป็นสมาธิ สี่ ดำริความเพียร ห้า เป็นเซียนในการเดินทาง
สุดท้ายหนูขอขอบคุณท่านมาเซอร์ ฟังซัวชีรานนท์ที่สนับสนุนให้พวกหนูมาเข้าค่ายการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ